วันนี้ใครมาซ้ำอีกวันไม่ต้องห่วงนะครับ เราจะมีความเซอร์ไพรส์ในรูปแบบใหม่ เล็กน้อย
เล็กน้อย
ถึงปานกลาง
<laughs> ใจเย็นๆนะ โอเคครับ
วันนี้อ่ะวันนี้ก็นอนน้อยแต่นอนนะนะ
ใช่ตื่นเต้นไงเมื่อวานสนุกมากเมื่อวานสนุกมากเพราะผมยังคุยกับสกายเลยว่าไม่ไม่เหนื่อยเลยอะ
ใช่ ใช่ คือตอนแรกพวกเราคุยกันว่าแบบเอ้ยคิดว่าโอ้โหทำ benefit คิดว่าจะเหนื่อยจะแบบยมเอาปรากฏกลับบ้านไปดีด
สรุปว่า ดีดมากแล้วพากันไม่นอนกันสองคนอะดีดกันทั้งคู่อะ จะได้นอนก็ตีสามเลยหามเลย
ใช่
ใช่
แล้วตอนแรกมาตื่นมาวันนี้ก็นึกว่าจะแบบง่วงๆ
ใช่
แต่ปรากฏก็
ก็นิดนึง
ก็ก็นิดนึงก็พูดความจริงแต่ว่าพอใกล้ขึ้นแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็
มาละ
มาละดีดละ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้เกิดวันที่สองเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคคุณสกาย
ครับวันนี้เราจะมีอะไรให้ทุกคนได้เห็นบ้างครับคุณนานิ
ไลไลซิงครับไลซิง
อ่ะ
อ่าไหนใครมี light sync บ้างครับโอ้สีแดงทุกคนเลยอ่ะอ้าวไม่มีสีเหลืองเลยอ่ะ
ครับ
แย่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเขา control จากข้างหลัง
อ๋อโอเคอ๋อสีเหลืองเราขอบคุณครับก็โอ้เยอะมากสวยเลยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นะครับก็ขอรบกวนช่วยกันยกมือขึ้นอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะปวดแขนนิดนึงแต่ว่ามันจะสนุกไปด้วยกันขอรบกวนด้วยนะครับผมจะได้เห็นความสวยงามเนาะ
แต่มีเยอะนะวันนี้มี light sync มาเยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
ครับ
โอเค
แต่ว่าก่อนจะไปดูความพิเศษนะครับเมื่อวานเคลียร์ใจไปแล้วเรื่องหนึ่ง
มีอีกเรื่องเหรอเนี่ย
เรื่องเยอะเลย
อันนี้คุณมีอีกเรื่องเหรอโอ้ตายแล้วผมไม่เกี่ยวนะ
อยู่มาอยู่ในวงการมาสิบกว่าปีไม่เคยเรื่องเยอะเท่าปีนี้มาก่อนโอ้อ่ะขอเคลียร์ใจนะครับกับคอนเทนต์ที่ว่าไม่มีใครเอาสกายลงได้นอกจากนั้นอันนี้คอนเสิร์ตหรือข่าวใส่ไข่เนี่ยขอโทษทีอ่ะไปชม วี ที อาร์ ซะหน่อยอ่ะผมพูดแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า
ไม่เคยยอมแพ้ใครเถียงเก่งเอาชนะเก่ง
ไม่ได้เถียงเก่งเลยมันคือการใช้ตรรกะและเหตุผล
ผมไปเรียนอีกสถาบันหนึ่งตัวเซนเรียนสถาบันอย่าเพิ่งเล่นที่สถาบัน
อาจา
ไม่เอา
รย์ผมคือส้มจี๊ด
คุณเปลี่ยนเลยคุณเปลี่ยนโอเคครับ
ชีวิต
ไม่ลูกรักเขาโทรหามึงแล้วเขาเขาโทรหาอยู่แล้วแต่ไม่ไง
เข้าแล้ว
เออ
อ๋อของกูกูผิดเอง
เซนอะไม่ตั้งใจนะคุณตั้งเสียงครับ
ครับ
คุณ
สโหนน้อยเรือนงาม
สโนน้อยเรื่องงาม
สงสารเขาคือผมว่าเพื่อนรู้ใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปกติครับแต่ว่าการที่เราจะเลื่อนสถานะขึ้นไปเป็นมากกว่าเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนที่รู้ใจพูดอะไรวะเนี่ยโอเคยอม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 ก็ได้ ทีมงานใจร้ายมากครับปิดด้วยภาพนี้เนี่ย อ่ะ
อ่ะ
แกล้งตายได้ไหม อ่ะไม่มีมีข้อแก้ตัวอยู่แล้วเสมอ
ว่ายังไงว่ายังไง
ครับ คือผมอะ เอ็นดู ไม่ได้โยนแบบว่า ทุกคนไม่ไม่มีใครสามารถเอาผมลงได้ยกเว้นนานี้คือแบบว่าเอ็นดูเขาด้วยความที่แบบ เอ๊ะ <laughs> ด้วยความที่เขา innocent ใช่ไหมล่ะแล้วเราก็แบบ เออเอ็นดูเขาพูดไม่ทันแล้วแบบถ้าแบบไปช็อตเขาอย่างเงี้ย มันก็ อ่ะ ก็ดูความรู้สึกเขาด้วยอย่างนี้อ่า เว้นช่องไฟให้เขาพูด ครับ
ครับ
ปกป้องนิดหน่อย ใช่ไหม ผมทำอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ครับ
แต่ผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยคือผมอยู่ในวงการมาสิบกว่าปีแรกๆเนี่ยผมก็เป็นแบบนานี้ใครทำก็ตอนแรกก็โอ๊ยไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวพอเติบโตมาปุ๊บ เข้าปีที่ห้าปีที่หก
จะบอกนะโตมาผมจะเป็นแบบคุณเหรอ ผมไม่ผมไม่อยากเป็นอย่างนั้นหรอก
ครับ เพียงสกุล
ดีดีดีแล้ว
อ้าวสกายจบวันนี้แล้วครับเชิญนานิโชว์คอนเสิร์ตเดียวต่อ
ยัง
ครับก็เนี่ยแหละก็เอ็นดูเขาครับก็
ขอบคุณมากครับ
อืมจะจะพยายาม เอ่อ protect ปกป้องเขาให้เติบโตมาเป็น ผู้ใหญ่ที่ดี
คุณโหแต่ทุกวันนี้ผมก็เอ็นดูคุณผมก็พยายามปกป้องคุณเหมือนกัน
ตอนไหนตอนไหน
ไม่รู้อะจำ
เอ้า ดิจิตอลฟุตลองชีตเผยมา ครับ
เอ๊ะครับ
นะ
อ่ะ
อ่ะ
ก่อนจะไปฟังเพลงต่อไปอ่ะเหมือนเมื่อวานเลยรู้สึก
ครับ
ชุดไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่เลย
มันไม่คล่องตัวมันพุงมันเออแต่มันต้อง
จริงครับ
dance กระจายสนั่น
เออเอา
ขอเปลี่ยนซะหน่อยนะ quick change ซะหน่อยนะครับ
ขออนุญาตเปลี่ยนชุดนิดนึงนะครับ เมื่อวานก็เห็นแหละ
เฮ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยชุดนี้
มาชุดพร้อมให้พวกเรามีแรงเอ้ยมีแรงเลยไปฟังเพลงกันต่อเลยครับ
ไป let's go เฮ้ย